ไหนดูหน้าตา skin แมรี่น้องใหม่สิ โอ้โหเก็บเซอร์เร็วมากเลย
ใช่ใช่แถม skin ก็สวยมากด้วย
แหมอีดอกมัวดีเป็นใหญ่เลยนะหน้าหมันไส้ นี่พวกหล่อน หืมอะไร มาแบบนี้อย่าบอกนะว่าเธอไปอิจฉาใครเข้ามาอีกแล้วน่ะ ใช่ ฉันต้องอิจฉาสิ ลงคลิปก็ยอดวิวมากกว่าฉัน ขนาดฉัน skin ทองจำกัด มันยังยอดวิวสูงกว่าฉันเลยอ่ะ ก็จริง แต่เธอจะทำยังไงล่ะ ไปลงคลิปรีวิว skin แข่งกับมันเหรอ แต่ skin พวกเราก็โดนรีวิวไปหมดแล้วนะ จะเอาคลิปที่ไหนมาลงอีกล่ะ ก็ลองถามอีเจ้าของช่องสิ ว่ามันจะลงคลิปพวกเรายังไง เสียงลิงโทนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ่าเจสีมีไร
ฉันจะโทรมาถามว่าเธอมีแผนที่จะลงคลิปตัวละครพวกฉันบ้างไหม
โอ้มีสิเจ๊มีแน่นอนเย็นนี้ไง
เย็นนี้เหรอ เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็คลิปลงแปดวีสองไงเจ๊เห็นไม่ได้ลงนานก็เลยจะพาเจ๊ไปลงน่ะ
อ๋อ โอเค เข้าใจละ แล้วจะเอา skin ไหนไปลงล่ะ
ก็ skin เจ๊นั่นแหละ skin เจ้าสาวน่ะ
โอเค งั้นก็ตามนี้
จ้ะเจ๊เดี๋ยวเจอกัน
ยังไงอีเจ้าของช่องว่าไงบ้าง มันบอกว่าวันนี้มันจะเอาฉันไปเล่น แปด วี สอง เกอิชาน่ะ ฮะ เจ๊อีกแล้วเหรอ ทำไมไม่เห็นเป็นฉันบ้างอะเขาซื้อ skin ฉันมันยังใช้ไม่ได้ลง แปด วี สอง เลยนะ ได้ข่าวว่า skin เธอน่ะ hitbox สั้นมากเลยนี่ ทำเอาพวกเราเกือบโดนแบนไม่ได้เล่นแล้วนะ ดีนะเขาแบนแค่ skin เธอคนเดียวน่ะ อ้าวอีนี่ งั้นฉันไปลงแมตช์แล้ว เดี๋ยวเอาชัยชนะมาฝากนะจ๊ะสาวๆอ้าวละค่ะเริ่มเกมที่ร้อยนะคะกับ map สวนสนุกธารแสงจันทร์นะ เออข้างหน้าบ้านมีคนเกิดไหม ไม่มี ถ้าจะอยู่หลังบ้าน อ่าในที่สุดนะก็ได้หยิบ อุ้ยเขาตีไวมากเลยอ่ะฮัลโหล มันเจอเกินปุยมุย โอ้ย ลูกาเต็มเซิร์ฟเลย พับมาสิแล้วนี่ก็พับมาสิ เอ้ย แล้วมีโจรด้วยตีนี้ กูลืมดูไปเลย หยิบตัวมาเล่นไม่ดูตัวละครเซอร์ชิบหาย อืม โดน โอเค สวย อย่างน้อยก็ได้สองแผล เออ เอาไอ้บ้า เอ้ย ไม่โดน เออได้แหละโอ้โหโอเคเก็บได้ทั้งคู่ ไม่มีตัว stun แบบตัวอีพวกกองหน้าวิ่งเข้ามาอันนี้ก็ดีไป เพราะฉันไม่ชอบอีพวก stun แบบนั้นที่สุดเลย แต่แมรี่เหมือนจะโดนนะตรงนั้นน่ะ โอ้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 อ่ะไม่กูว่าแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงเพื่อน รอแป๊บเดี๋ยวไปหาสักครู่ ไหนอะอ๋อสไมลี่ สวัสดีจ้าแมรี่เธออยู่ตรงที่ใด ฉันมาหาเธอแล้ว อ๋อฝั่งนู้นเลย ไหวไหมแมรี่ <coughs> ไหวไหมโอเคไหว งั้นเรากลับ กลับ กลับกลุ่ของเรา <coughs> โอ้ย อะไรติดคอวะ เฮ้ยมีคนไปช่วยแล้วมึงเป็นใคร อ๋อ ไฟฟ้ามายังมาแล้ว เอ้ยเอ้า มันกระตุกอะแล้วอยู่ๆมันก็พุ่งเข้าไม้ไปเองอันนี้ไม่เกี่ยว ฉันไม่ได้อยากจะโดนไม้ อือหือ ไม้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ยค้างอีกแล้วอะ วิ่งมาซับกันติดนะพวกมึงเนี่ย เอ้าเฮ้ยนะพวกมึงเนี่ย นะพวกมึงเนี่ย โดนลูก้าได้ไงวะโอ้โหสุดยอด นี่แหละ hitbox ที่แท้ true กีตรงกีแตดอะไรมาเต็มไปหมด โอ้โห ขอร้องละได้โปรด โอ้ เนี่ยเห็นไหม hitbox มันจะแปลกมันก็แปลกเลยนะ คือมันไม่ควรจะโดนมันก็โดนเรียนกันหมดงงมาก แต่งั้นก็ลงห้องวีกันเถอะ จะไม่ไหวเลยเจอ skin collab ทีไรกู ping ตลอดกูกระตุกตลอดเพราะฉะนั้นก็อยู่ห้องวีนะลูกนะ ไม่ต้องขึ้นมาหายใจลืมตาดูโลกไม่ต้อง อ้าวเฮ้ยแมรี่เปิดกระจกมาตีให้ว่ะ จึ้งว่ะแมรี่อ่ะ กีตะถ้ามึงลงไปมึงตายด้วยแน่ไม่ต้องกลัว เอ้าไม่โดนได้ไงวะ ทีนี้ไปนับแมลงโอ้โห แล้วคือยิ่งกระตุกกระตุกอยู่นะ น้องฉีดน้ำหอมกันทำไมลูก อืม แล้วของก็ยังไม่ได้ซื้อ กูกดแดดไปเป็นชาติแล้ว โอ้โหมันไม่โดนได้ยังไงเนี่ยที่ไอ้ควรจะโดน อี hitbox ควรจะโดนไม่โดนสักอันเลย ตีแมลงก็ไม่โดนเห็นไหมโอ้โหเหลือจะเชื่อเลย ซับกันเก่งไอ้พวกนี้เนี่ย นี่ไงมึงหมั่นไส้สักทีนึงดิ ตอนอยู่หน้าเกมไม่ได้เข้าเกมมันก็ไม่ได้กระตุกนะทำไมวันนี้มันกระตุกอ่ะเออไม่เข้าใจเลย งง งงดิอ่ะมานี่ หลังๆนี่เล่น skin ทองในโหมดนี้ไม่ได้แล้วนะเนี่ย ปรับภาพต่ำแล้วนะ ซึ่งก็ก็ยังกระตุกอยู่อ่ะงง อ่ะพิงร้อยขึ้น ร้อยขึ้นอีกแล้ว ไม่เคยอยู่เท่าเดิมสักครั้งเลย โจรนี่ไปอยู่กับแมรี่แล้วเนี่ยไม่อยู่กับฉัน ขออนุญาตปรับกราฟิกสักครู่ การแสดงแล้วนะสูเอ้ย เซิร์ฟมัน delay หรือฉันกระตุกก็ไม่รู้เนี่ย ไปนั่งอีกรอบหนึ่ง ใจจะตึงๆหน่อยเพราะมันกระตุกมาก คือบล็อกให้นี่คืออะไรเครื่องเตรียมแล้วก็ยัง ไอวีสอนมาซับอีกอือหือในเนื้อเรื่องมึงต่อยกันไม่ใช่เหรอแล้วมึงมาซับกันได้ยังไงวะเนี่ย ในเนื้อเรื่องน้องต่อยกันไม่ใช่เหรอคะ น้องมาซับกันได้ยังไงก่อน ในเนื้อเรื่องน้องต่อยกันนะน้องทำให้เหมือนในเรื่องสิลูก โอ้โห แม่ง กูเครียดเลย มีปืนอีกสักกระบอกไหม นี่ไงสักทีหนึ่งสักแผลหนึ่งเหอะ ไปนู่นเลยไปหาอีน้ำหอมเลยไป อ่ากดอีโมด อีที่สอน นี่ไงมึง หมั่นไส้ ไปไหนน้ำหอมมึงขี้เสือกนักนะกูเห็นมึงซับตั้งแต่คนแรกยันยันอีจีแปดมันตายเนี่ยเดี๋ยวมึงจะตายตามพวกมันไป เออมึง ตอนนี้แมรี่ถ้าไม่ไล่หัวขโมยหัวขโมยหัวขโมย หัวขโมยอยู่ก็น่าจะไล่หมอ แต่ฉันไม่รู้มันไล่อะไรอยู่เนี่ย อ๋อนั่นไงใช่ไหม แมรี่ก็เจ้าสาวกูก็เจ้าสาวเอาซิ หูขึ้นว่ะ เอาไงช่วยไหม เรียบร้อยโดนขายตาย เฮ้ย ตรงนี้มีรอยซ่วงเตียง โอ้โห ตายห่าแล้วอยู่ข้างหลังกูกูมองไม่เห็น โอ้โหมึงปาแม่เหล็กไปไหนของมึงนะ เอา เอาเอา เหี้ยอะไรเนี่ย เออแมรี่แมรี่ไล่ขโมยได้แล้ว อีโจงอีชากโจงมาไล่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องดูหลุมก่อน เฮ้ยไอ้นี่อยู่กับแม่อยู่ไอ้แมรี่วะ อยู่กับแมรี่วะ แล้วเฝ้าก่อน เอ้าไม่ใช่หมอเหรอทนายหรอกเหรอ เออทุกคนคือจอฉันนะมันจอมันแตกแกเก็ตปะแล้วฉันเห็น เห็นอะไรไม่รู้เหมือนมอม้ายอยักษ์ ฉันก็เลยคิดว่าเป็นหมอเอาไม่ใช่หมอหรอกละเอาเอาเอาเดี๋ยววางไว้ก่อน ไอ้บ้าเอ้ยฉันเห็นเป็นหมอได้ยังไงเนี่ย เอาละมาเปิดมาเปิดกลุตาบอดไปอีกรอบนึงมา โอ้โห อี นางชื่ออะไรนะมันตัวอะไรนะเนี่ยฉันจำชื่อมันไม่ได้แล้วเอายอมแพ้ไปเร็ว เอาละค่ะจบคลิปเป็นที่เรียบร้อยนะคะกับการเล่นเกอิชาใน แปด วี สอง นะ เอ่อคลิปมันอาจจะออกมาแบบกระตุกหน่อยๆเพราะว่าครั้งเนี้ยอัดแล้วรู้สึกกระตุกแบบแปลกๆเลย เพราะมันเป็นการอัดหลังการอัปเดตวันพฤหัส ซึ่งคุณก็รู้ว่าเกมนี้นั้นถ้า หลังอัปเดตจะมีปัญหาเกมหมาดีๆนี่เอง โอเคงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะอีกนิดเดียวก็จะถึง หนึ่งพัน ซับแล้วก้าวให้ถึง หนึ่งพัน ซับด้วยกันนะจ๊ะอาจจะเปิดสร้างรายได้ก็ได้แต่ตอนนี้คลิปยังไม่ถึง สี่พัน ชั่วโมงเลย อันนี้แหละที่แย่โอเคงั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจ้า